สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับวิธีการทำน้ำหมักข้าวบูดที่ทุกคนถามหาเนาะแต่ว่า ผมยังไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่า ของผมมันยังไม่หมดไง ก็เมื่อรอบก่อนก็บอกว่าถ้าหมดแล้วผมจะมาทำให้ดูใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ หมดเรียบร้อยแล้วน้ำหมักข้าวบูดนะครับ สามารถใช้แบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวตักให้ดู ใช้แบบเป็นอย่างนี้ก็ได้ นี่ แบบนี้ นำมาละลายน้ำ1ช้อนกับน้ำ1ลิตรนะครับ ละลายแบบนี้เลย ส่วนใครที่อยากจะทำการรดราดนะครับ อัตราส่วนการทำน้ำหมักข้าวบูด ข้าว ประมาณ1ถ้วยขนาดนี้นะ นี่นะ1ถ้วยแบบนี้นะครับ ส่วนผสมของเราจะมีกะปิ แค่2ตัวแค่นี้แหละ ทำง่ายมากนะครับแต่ประโยชน์มหาศาล มาเริ่มกันเลยใช้ข้าวนะครับ เทใส่ในขวดโหลเลย ข้าวที่เรากินเหลือเนี่ยแหละนี่เป็นข้าวที่ผมกินเหลือเมื่อเช้า เหลือนิดหน่อย ก็ทำการหุงใหม่ไปแล้วเนาะ แล้วก็ทำการเติมน้ำใส่เข้าไป น้ำก็เป็นน้ำเปล่าเนี่ยแหละ ผมจะใช้ในภาชนะเดิมนี่แหละครับ เพราะว่ามัน ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ น้ำอยู่ประมาณ2ลิตร เนี่ยก็เต็มขวดโหลพอดี ใช้กะปิ นิดเดียว นี่ แบบนี้ ใส่ไปเลย ไม่ต้องไปคนละลายก็ได้นะครับหรือใครอยากจะคนละลายก่อนก็ได้ ละลายเป็นน้ำก่อนแล้วค่อย นำมาใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการผสมกันเอง หมักไว้เป็นระยะเวลา7วันนะครับหรือกว่าจนกว่าจะมีฝ้าขึ้นตรงนี้นะครับฝ้าจะเป็นฝ้าสีขาวๆนะ ขึ้นนะครับนั่นคือการใช้ได้แล้วก็แสดงถึงกระบวนการหมัก สมบูรณ์แล้วนะครับสามารถนำมาใช้ได้แล้ว สำหรับวิธีการใช้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมใช้วิธีการละลายให้ดูใช่ไหม แต่จะมีอีกหนึ่งวิธีใครไม่อยากหมักในขวดโหลนะครับหมักในถังแบบนี้ก็ได้ นี่ก็เป็นข้าวบูดเหมือนกันนะเนี่ย ใช้เป็นน้ำอย่างนี้ก็ได้ นี่ ใส่เหมือนเดิมผสมด้วยกัน ทำง่ายสูตรนี้เติมน้ำเปล่าเข้าไปนะครับ ให้ได้ปริมาณสัก 2-3 ลิตรนะครับ นี่ น้ำเยอะกว่านี้ไม่เป็นไรนะแต่น้ำน้อยกว่านี้ไม่ได้ น้ำหมักข้าวบูดเหมาะกับพืชประเภทไหน เหมาะกับพืชที่เราต้องการเร่งใบ อย่างเช่นผักกินใบที่เราปลูก ผักชีโหระพา แมงลักสะระเน ผักชีใบเลื่อย เหมาะนะครับเหมาะมากช่วงเวลาในการรดควรรดในช่วงไหนก็จะเป็นเช้าหรือเย็นก็ได้นะครับ เนี่ยผักกินใบ ใบมันจะโอ้โหไม่ ต้องสืบเลยป้าใบ นะครับผักพวกนี้พวกกะเพราเนี่ย กะเพราผมปลูกลงกระถางเล็กๆนะ ชอบมากนะครับ นำไปทำตามกันเด้อ เป็นวิธีการง่ายๆเลย นี่นะครับวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกเกษตรเราไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่กำลังปลูกผักอยู่ใครที่จะไม่อยากใช้สารเคมี นำน้ำหมักข้าวบูดที่ผมแนะนำไปใช้ได้เลยแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆใครไม่อยากใช้สารเคมี ทำน้ำหมักทำปุ๋ยใช้เอง ก็ ทำตามที่ผมแนะนำไปเลยครับ วิธีการง่ายๆนะ วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรเราไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรเรานี่แหละเนาะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรในการทำเกษตรนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกเยอะมากเลย รวมไปถึงวิธีการ ดูแลดิน ดินใครไม่งาม ทำแบบนี้นะ นี่นะครับ เป็นการบำรุงดิน รูปแบบง่ายๆเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลดขยะด้วยในครัวเรือนของเรานะครับดีกว่าเราเอาไปทิ้งเนาะ เราทำแบบนี้นะครับช่วยให้ดินของเราบริเวณนี้งาม ไปในตัวเลยเนาะ วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้กัน แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตร อยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้เรื่องมะนาวไหม ปลูกมะนาวอย่างไรให้ติดลูกติดดอกนะครับ ผมมีวิธีนะ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ